Was ist los?
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาครอบครัวไปกินอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ระหว่างที่รอพ่อปู่กับแม่ย่ามารับก็แกล้งพี่ทอมเล่นนะคะ เราชอบเล่นอะไรกันแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราย้ายบ้านออกมาจากพ่อปู่แม่ย่าแล้วเราก็ยังไปมาหาสู่กันตลอดนะคะ บางทีอ้อมก็เชิญพ่อปู่แม่ย่ามากินข้าวที่บ้าน หรือไม่งั้นเราก็ไปกินข้าวที่บ้านของพ่อปู่แม่ย่าค่ะ ขับรถออกมาจากบ้านประมาณ 10 นาทีก็ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านชื่อว่ากิโกะนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น เป็นครั้งแรกที่พ่อปู่แม่ย่าจะได้มากินนะคะ ส่วนอ้อมกับพี่ทอมเคยมากินแล้วค่ะ ครั้งหนึ่ง เข้ามาในร้านอาหารนะคะ ก็จะมีพนักงานมาแนะนำวิธีการสั่งอาหารนะคะ แล้วก็จะสั่งอาหารออนไลน์ในแท็บเล็ตนะคะ การสั่งอาหารก็สั่งได้ 10 ครั้งนะคะ ครั้งละไม่จำกัดนะคะ สไตล์ก็เหมือนร้านอาหารชาบูชิชาบูที่ประเทศไทยเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ คิดรายหัวคนละ 19 ยูโร 90 เซนต์นะคะ ก็ประมาณ 20 ยูโรค่ะ ส่วนเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานหรือว่าเมนูพิเศษเขาก็จะคิดราคาต่างหากค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น แต่ว่าเสียดายตรงที่มันไม่มีหม้อชาบูนะคะ หลังจากที่พนักงานได้อธิบายวิธีการสั่งอาหารเสร็จแล้วนั้น ด้วยความหิวโหยนะคะ เราก็กระหน่ำสั่งอาหารแบบรัวๆเลยค่ะ แน่นอนว่ามันต้องมีซูชินะคะ แต่ก่อนครอบครัวของพี่ทอมเนี่ยไม่กินซูชิกันนะคะ ตั้งแต่อ้อมมาอยู่ที่นี่ก็ซื้อมากินบ่อย ทีนี้ได้กินแล้วก็ติดใจกันเลยค่ะทุกคน ร้านนี้ก็มีหลาย ๆ เมนูที่ถูกใจพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ แม่ย่าจะชอบกินปอเปี๊ยะทอด แล้วก็เทมปุระผักนะคะ ส่วนพ่อปู่ก็จะชอบกินอาหารทะเล มีหอย มีปลาหมึกนะคะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเป็ดทอดกรอบค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน วันนี้ก็กะว่าจะมากินซาซิมิทูน่านะคะ แต่ปรากฏว่าสั่งมาแล้วเนื้อมันไม่ค่อยหวานนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดค่ะ กินกันไปยาวๆแบบ happy ending นะคะ วันนี้ก็จ่ายเบาๆไป 100 ยูโรนะคะ อิ่มแปร่เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้ามือในวันนี้ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นการเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดของพ่อปู่นะคะ แล้วก็เลี้ยงแม่ย่าด้วย เพราะว่าช่วงนี้แม่ย่าไปรับไปส่งที่โรงเรียน เพราะว่ากำลังเรียนภาษาเพิ่มค่ะ